มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันพฤหัสที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับฮานอยปกติยังเป็นฮานอยเดียวที่ สี่ รอบที่ผ่านมาเจาะไป สาม รอบนะครับ แตกตรงแตกตรงๆไป หนึ่ง รอบ เมื่อวานนี้ ผมก็เฮ้ไม่เห็นมีใครห้าอะไรเลยพูดถึงเมื่อวานนี้ผมพูด เจ็ดเก้าแต่พิมพ์ เจ็ดแปด ก็รออยู่ครับจะมีใครทักว่าสุดแล้วไม่มีคนทักนะครับถ้าเขาเข้ามาแคปอย่างเดียว ไม่ได้แน่ครับเมื่อวานนี้ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะถ้าใครฟังดีๆใครฟังจนจบก็จะได้ เจ็ดเก้า นะครับก็ลุ้นกันต่อครับถือว่าเดินดีครับยังไงขอให้เดินต่อครับขอให้เดินต่อแล้วกันครับเมื่อวานออก แปดสี่หกเจ็ดเก้า ครับ แปดสี่หกเจ็ดเก้า เรียนสุดวันนี้ถ้าใครสังเกตดูดีๆครับ หกสี่แปดแปดสี่หกเนี่ยคือ สี่หกแปดเก้า สี่หกแปดเก้า วินมาเกือบทุกรอบครับ สี่หกแปดเก้า สี่หกแปดเก้า เนี่ย เดินดีมากครับวันนี้เด่นศูนย์จับได้ผมชอบศูนย์ครับวิ่งบนรุ่นล่างศูนย์ครับ ถ้าชอบเลขที่ผมวางจัดนะครับถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด เก้าศูนย์ สี่แปด แปดเก้า ใส่ศูนย์ไม่ต่อครับ ก็เอาศูนย์ไปมัดเพื่อเล่นสามตัวครับอยากแตกตรงก็เล่นหกกลับเลือกสามกลับนะครับถ้าทุนน้อยก็ตรงโต๊ดครับหรือถ้าไม่ชอบยังไงก็สุดแท้แล้วแต่ท่านครับเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปฮานอย วี ไอ พี ครับผมสวัสดีครับ